เย่เฉินมองไปที่ชายชราผมสีเทาสามคนตรงหน้าเขาและอดไม่ได้ที่จะมองไปที่ลินวาเนอร์ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเด็กอยู่ข้างๆเขาและครู่หนึ่งเขาก็ถูกวางไว้ผิดที่เล็กน้อย ชายชราทั้งสามคนมีอายุมากจริงๆและยังเห็นได้ชัดผ่านการติดต่อที่จำกัดว่าทั้งสามคนนี้เป็นชายชราที่มีประสบการณ์และฉลาดมาก อย่างไรก็ตามต่อหน้าลินวาเนอร์ทั้งสามคนนี้เป็นเหมือนเด็กที่ได้รับวินัยและการศึกษาจากพ่อแม่เชื่อฟังคำสั่งทุกอย่างของเธอ และแม้ว่าลินวาเนอร์เองจะยังดูเหมือนเป็นเด็กแต่ทัศนคติของเธอที่มีต่อชายชราทั้งสามคนนี้ยังคงเข้มงวดราวกับว่าพวกเขาเป็นเด็กทำให้เขารู้สึกไม่เข้าที่เป็นพิเศษ ถึงกระนั้นเขาก็รีบวางความไม่ลงรอยกันนี้ไว้ข้างหลังเขาและพูดกับทั้งสามคนอย่างสุภาพว่าคุณสามคนโปรดลุกขึ้น ทั้งสามไม่ลุกขึ้นแต่กลับเงยหน้าขึ้นมองหลินว่านเอ๋ออย่างพร้อมเพรียงกัน ลินวาเนอร์ดูเหมือนจะไม่ทุกข์ใจเลยกับชายชราทั้งสามคนนี้คุกเข่าลงกับพื้นและพยักหน้าอย่างไม่สะทกสะท้านก่อนพูดตั้งแต่เจ้าชายเย่พูดอย่างนั้นพวกคุณทุกคนควรลุกขึ้น จากนั้นทั้งสามคนก็ช่วยกันยืนขึ้นเย่เฉินต้องการไปช่วยแต่เขาได้ยินหลินว่านเอ๋ออยู่ข้างๆเขาพูดความเก่งกาจของคุณไม่จำเป็นต้องรบกวนพวกเขาสามารถทำได้ด้วยตัวเอง เย่เฉินพยักหน้าอย่างอึดอัดใจและไม่เอื้อมมือออกไปอีก หลังจากทั้งสามคนลุกขึ้นเย่เฉินก็รีบพูดว่าสุภาพบุรุษชราทั้งสามคนรีบขึ้นและรับแดนฟื้นฟูร่างกายของพวกเขาจะดีขึ้นอย่างมาก ทั้งสามคนยังไม่พูดอะไรและมองไปที่ลินวาเนอร์ด้วยกันอีกครั้ง ลินวาเนอร์พยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่าถ้ามิสเตอร์เย่บอกให้คุณรับมันคุณควรรับมัน พูดอย่างนั้นเธอหยิบเจี้ยนเจี้ยนสามคนออกจากใต้โต๊ะน้ำชาและพูดกับทั้งสามคนะว่าเมื่อดุกเย่มอบยาฟื้นฟูฤดูใบไม้ผลิให้คุณฉันจะให้ชาหนึ่งถ้วยแก่คุณ หลังจากพูดเช่นนั้นเธอก็เทซุปชาแดงทองสามถ้วยให้กับทั้งสามคนจากหม้อที่ใช้ทำชาและอ้าปากว่าชานี้ชงจากเค้กชาของแม่ของชาปูและตั้งแต่คุณเป็นเด็กฉันไม่เคยตระหนี่ในสิ่งที่คุณต้องการยกเว้นชานี้ซึ่งฉันลังเลที่จะยอมแพ้และวันนี้ก็ถือว่าเป็นไอซิ่งบนเค้กสำหรับคุณสามคนบิสารที่น่าสนใจ เมื่อทั้งสามคนได้ยินเช่นนั้นก็ตะลึงพูดไม่ออก ไม่มีใครคาดคิดว่าในหม้อนี้ลินแวนเออร์กำลังทำเค้กชาที่เป็นแม่ของปูทีทั้งหมด พวกเขาเติบโตขึ้นมารอบๆลินแวนเออร์ตั้งแต่ยังเด็กและรู้ว่าลินแวนเออร์เป็นนักดื่มชาที่กระตือรือร้นและยังรู้ด้วยว่าสมบัติที่สำคัญที่สุดของลินแวนเออร์ไม่ใช่ของเก่าที่มีค่าและไม่ใช่ความมั่งคั่งไม่รู้จบแต่เป็นแม่ของปูทีซึ่งน้อยลงเรื่อยๆเมื่อคุณดื่มมัน สำหรับลินแวนเออร์ความสำคัญของเค้กชานี้ไม่ธรรมดาและไม่สามารถแทนที่ด้วยสิ่งอื่นใดในโลกนี้ได้ ดังนั้นตลอดมาเธอไม่เคยแบ่งปันแม่ของชาผูกับใครเย่เฉินเป็นข้อยกเว้นเพียงอย่างเดียว เมื่อเห็นรูปลักษณ์ที่น่าตกใจของทั้งสามคนลินวาเนอร์ก็ยิ้มเบาๆและพูดว่าคุณยังคงยืนอยู่ที่นั่นเพื่ออะไร รีบกินยาที่ขันทีเย่ให้แล้วนั่งลงดื่มชาสักถ้วยแล้วกลับไปพักผ่อนแต่เช้า เมื่อจังสามคนเก่าได้ยินสิ่งนี้พวกเขาก็พยักหน้ายิ้มทันทีและในขณะที่ทั้งสามคนกำลังจะกินยาฟื้นฟูคิวอิงชานก็จำอะไรบางอย่างได้และอ้าปากถามว่าดุกเย่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันมีความกล้าที่จะถามคุณ เย่เฉินกล่าวว่าได้โปรดพูดเถิดครับท่านผู้เฒ่า คิวอิงชานพูดอย่างคึกคักว่าเจ้าชายเย่เพิ่งบอกว่ายาฟื้นฟู1เม็ดสามารถยืดอายุของคุณได้20 ปีครึ่งหนึ่งของมันสามารถยืดอายุของคุณเป็นเวลา10 ปีได้หรือไม่ เย่เฉินพยักหน้ามันทำได้ คิวอิงชานดีใจมากทันทีดวงตาของเขาเหลือบมองมีดชาที่ลินแวนเออร์ใช้เพื่อบิดเค้กชาและเขาพูดอย่างเคารพว่าคิดถึงฉันอยากจะยืมมีดชาของคุณสักพัก ลินวาเนอร์ถามเขาอย่างอยากรู้อยากเห็นว่าคุณต้องการให้ยาครึ่งหนึ่งกับภรรยาของคุณหรือไม่ ใช่คิวอิงชานพยักหน้าและพูดว่าเธออยู่กับฉันมาเกือบ70 ปีแล้วและตอนนี้เธอก็กำลังจะออกไปด้วยดังนั้นฉันไม่คิดว่าจะมีแสงสว่างเหลืออยู่อีก 2-3 ปีถ้าฉันยืดอายุของฉันออกไป20 ปีฉันทนไม่ได้กับความคิดของคนคนหนึ่งที่อยู่คนเดียวเป็นเวลานาน ลินวาเนอร์พยักหน้าคุณใช้ชีวิตร่วมกันมาตลอดชีวิตคุณไม่สามารถโฟกัสกับตัวเองได้จริงๆหลังจากพูดเช่นนั้นเธอก็ยื่นมีดชาให้คิวอิงชาน คิวอิงชานได้รับมีดชาและรีบขอบคุณเขาและกำลังจะแยกยาออกจากจุดนั้น เย่เฉินพูดในเวลานี้ว่านายชิวผู้เฒ่าไม่จำเป็นต้องรำคาญ คิวอิงชานตกตะลึงเล็กน้อยและมองไปทางเย่เชนโดยไม่รู้ตัว เย่เฉินได้นำยาฟื้นฟูอีกเม็ดออกมาแล้วในเวลานี้และยื่นให้คิวอิงชานโดยพูดว่าอันนี้จะถูกมอบให้กับภรรยาของคุณโปรดนำปัญหามาส่งต่อให้ฉัน เมื่อคำพูดเหล่านี้ออกมาไม่เพียงแต่กรามของคิวอิงชานลดลงแม้แต่ลินวาเนอร์ก็ตกตะลึง เธอไม่เคยคิดว่าเย่เฉินจะสามารถนำยาฟื้นฟูที่มีค่าอีกเม็ดออกมาและมอบให้กับภรรยาของคิวอิงชานซึ่งเธอไม่เคยพบมาก่อน ไม่กี่ครั้งที่เย่เฉินมาที่คฤหาสน์ภูเขาสีม่วงภรรยาของคิวอิงชานได้ริเริ่มเพื่อหลีกเลี่ยงความสงสัยกับคนอื่นๆและไม่เคยพบเย่เฉิน นี่เป็นครั้งแรกที่เย่เชนได้มอบยาฟื้นฟูให้กับคนแปลกหน้าที่เขาไม่เคยพบมาก่อน เหตุผลที่เขาต้องการทำเช่นนี้ก็เพราะเขารู้สึกขอบคุณลินวาเนอร์ที่ช่วยชีวิตเขาไว้ ชายชราสามคนนี้ตรงหน้าเขาเป็นเด็กกำพร้าที่ลินแวนเออร์เลี้ยงดูมาสำหรับภรรยาของคิวอิงชานคิดว่าเธอควรเป็นคนที่ลินแวนเออร์ไว้ใจมากกว่าเย่เชนรู้สึกเสมอว่าลินแวนเออร์ได้มอบแหวนวิเศษช่วยชีวิตเธอไว้และความโปรดปรานนี้ยิ่งใหญ่มากจนเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะคืนมันได้อย่างไรดังนั้นเขาจึงใจกว้างขึ้นเล็กน้อยต่อผู้คนรอบๆลินแวนเออร์ ในความเห็นของเย่เชนความเมตตาของหยดน้ำได้รับการตอบแทนโดยฤดูใบไม้ผลิและด้วยการช่วยชีวิตของลินวาเนอร์ไม่ต้องพูดถึงยาฟื้นฟู 2-3 เม็ดไม่มีอันตรายใดๆในการปล่อยให้ตัวเองทำเตาเผายาฟื้นฟูสำหรับพวกเขาโดยเฉพาะ ในขณะนี้คิวอิงชานแม้ว่าหัวใจของเขาจะตกใจและตื่นเต้นแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะจับแดนไว้ใต้มือของเขาโดยไม่ได้รับอนุญาตดังนั้นเขาจึงมองไปที่ลินแวนเออร์เพื่อรอการอนุมัติจากเธอ แม้ว่าคิวอิงชานจะไม่รู้ว่าทำไมเย่เชนถึงใจดีกับพวกเขาทั้งสามคนและแม้แต่ภรรยาของเขาเองเขาก็รู้สิ่งหนึ่งอย่างชัดเจนในใจของเขาทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะพวกเขาอย่างแน่นอนแต่ต้องเป็นเพราะหญิงสาวของเขาเอง กล่าวอีกในหนึ่งเหตุผลที่เย่เฉินใจกว้างมากก็เพราะใบหน้าของหญิงสาวของเขาเอง สำหรับพวกเขาได้รับการเลี้ยงดูโดยลินวาเนอร์และรู้สึกขอบคุณเธออยู่แล้วดังนั้นพวกเขาจะกล้ากินใบหน้าของลินวาเนอร์เพื่อประโยชน์ของตนเองในขณะนี้ได้อย่างไร ดังนั้นการที่แดนฟื้นฟูนี้จะสามารถรวบรวมได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับว่าหญิงสาวที่เหมือนกันเองจะอนุญาตหรือไม่ ลินแวนเออร์มองเย่เชนอย่างลึกซึ้งและหัวใจของเธอก็สัมผัสอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก่อนที่เธอจะหมุนไปรอบๆและพูดกับคิวอิงชานเจ้าชายเย่มีเจตนาดีดังนั้นอย่าลังเลที่จะถอดมันออกคุกเข่าลงในนามของภรรยาของคุณเพื่อขอบคุณเจ้าชายเย่ที่ให้พรของเธอ คิวอิงชานดีใจมากและรีบคุกเข่าลงอีกครั้งและพูดอย่างน่าสงสารว่าฉันชื่อคิวอิงชานขอบคุณสำหรับพรของเจ้าชายเย่ เย่เฉินไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากปล่อยให้เขาคุกเข่าแล้วยื่นยาเข้าไปในมือของเขาและพูดว่าโอมิสเตอร์คิวรีบลุกขึ้นและกินยา จากนั้นคิวอิงชานก็ค่อยๆลุกขึ้นและมองหน้ากันโดยมีเพื่อนเก่าสองคนอยู่ข้างๆเขาและทั้งสามคนก็ใส่ยาฟื้นฟูเข้าไปในปากพร้อมกัน ความมหัศจรรย์ของยาฟื้นฟูเป็นที่ประจักษ์อีกครั้งอย่างเต็มที่ ร่างของคนสามคนนี้ทั้งหมดกำลังได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในการหันหลังให้นาฬิกาด้วยความเร็วสูงมาก ขณะที่ลินวาเนอร์เฝ้าดูทั้งสามคนนี้ค่อยๆเปลี่ยนจากแก่เป็นอายุน้อยกว่ามากดวงตาของเธอก็อดไม่ได้ที่จะเต็มไปด้วยน้ำตา ดังที่เธอได้กล่าวไว้หลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองเธอไม่ได้รับเลี้ยงเด็กกำพร้าต่อไปเพราะมันยากขึ้นเรื่อยๆสำหรับเธอที่จะหลบเลี่ยงการไล่ล่าของสมาคมชิงที่แตกสลาย เมื่อพูดถึงเรื่องนี้คิว อี้งชานและคนอื่นๆควรเป็นผลไม้เดียวที่เหลืออยู่ของเด็กกำพร้าที่เธอรับเลี้ยง หากทั้งสามคนเสียชีวิตลินวาเนอร์จะเข้าสู่สภาวะเหงาที่แท้จริงและอาจเป็นความเหงาที่กินเวลานานร้อยปีและไม่สามารถย้อนกลับได้จนกว่าเธอจะเสียชีวิต ดังนั้นแม้ว่าเธอจะทำตัวอ่อนโยนต่อทั้งสามคน แต่เธอก็มีความรู้สึกพึ่งพาใจในใจของเธออยู่บ้างแล้ว ความจริงที่ว่าคนสามคนนี้สามารถมีชีวิตอยู่ได้อีก 20 ปีส่งสัญญาณว่าความเหงาของพวกเขาจะลดลงตามลำดับ 20 ปี